กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกูสู่สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อ่ามาพ่อมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้มาพ่อก็เจอบ่าวยาวมื้อนี้กับบ่าวยาวก็พามาหมู่บ้านหนองพงเนาะพี่น้องเนาะเมืองไซบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขตเฮาแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็คือบ่าวยาวสิเข้ามาหาเอื้อยพุทธบ่พี่น้องถ้าบ่าวยาวจำบ่ผิดเนาะ ก็คือมีอ่าทางผู้นั้นใจดีเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องที่ ได้ช่วยเหลือครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเนาะ อ่าเพิ่นฝากเงินมาจำนวน สองพัน บาทเนาะพี่น้องให้บ่ยาวน่ะซื้อข้าวมาให้สองสอบเนาะ อ่าทางซึ่งเพิ่นใจดีเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่หนอง อ่า หนองบัวลำพูเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็บ่ได้ให้ออกบ่ยาวออกชื่อชื่อเสียงเรียงนามเนาะเพิ่นบอกมาแค่นี้เนาะ ก็โอเคพี่น้องพี่น้องไปเบิ่งไปชมอยู่เฮือนซานเนาะกันเลยพ่อแม่พี่น้องบ่แล้วสิอยู่เฮือนอยู่ซานกันเลยบ่เนาะอ่ะโอเคไปพ้อไปเจอเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าก่อนสิไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ยากก็มาเฮือนซานแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อือเนี่ยบ่ยาวเอาข้าวมาให้ สบายดีเอ้ย
สบายดี
โดยเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ก่อนเขาลูก
อ๋อ ใช่ผู้นั้นน่ะ
ออกมาลูกออกมาหาอาไว้
ผู้ว่าเป็นๆนะ นุ่งเครื่องอยู่ นุ่งเครื่องหยังเนาะ
ราคาก็มาเตโบ
เออ โดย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 
อ้าย
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อืมโดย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  อันยอเอาคนก่อน สบายดีน้องล่ะ โดยอ่ะเราเอาขนมมาให้
ตุญาเอาที่ลูกตุญากัน
<laughs> เอ้าสบายดีอ้ายอันนี้ว่าผัวเรา โดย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  มาแต่หายังน่ะ
ขนมมัน
หาแมงซ้อน
แม่ละหาแมงซ้อนพอได้ขายนี่
อื ม ป้าสมาหลายคักหลายแน่แท้ อืมไปเอามาแต่ไสโรงเรียนแท้นี่เอ้ย มันหลุดมือตื่น แมงยังอีลูก แมงยังอันนี้
ไม่ชอน
แมงช้อน โอ้ไผไปหานี่
พ่อเฮา
น้องหลาได้จ้ะ
เฮาบ่ได้ไป
น้องลาไปโบสถ์ว่าติลูก
เออ
หาเฮาไปโบสถ์
โอ้โดยโดย
มื้อนี้วันอาทิตย์ขึ้นโบสถ์
โอ้มื้อนี้วันอาทิตย์ไปโบสถ์มาบ่มื้อนี้นะ
โดยติลูก
โดยโดยโดยอันนี้ไปเอาอยู่ไสนี่คือหลายแท้นี่
อยู่น้อง
อืมเฮ็ดได้เอานะ
เหยียบเอา
เหยียบเอาแบบใดลูก
เหยียบ
เอาน้ำฮดติลูก
เอาน้ำฮดแล้วก็เหยียบ
น้ำพดแบบใดน้ำพดแบบใดแบบใดบ่เนี่ย
เอาเอาน้ำฮดฮดหวยแม่นซ้อนน้องสันลูก
เอาน้ำฮดถ้วยไม่ช้อนแล้วก็เหยียบ
โอ้หลายบ่แมงซอนน่ะ
แล้วมันก็ขึ้นมา
หลาย
อืมน้องหลาเคยไปหาบ่แบบนี้
เคย
เคย
ไปกับพ่อ
อ๋อ
ไปกับ พ่อเฮา
โดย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 กินเป็นบ่นี่กินเป็นบ่นี่
กินเป็น
แซ่บบ่
แซ่บ
เฮ็ดได้ได้กินบัดนี้
ขัวกิน
คั่วกินอืม มื้อนี้ไปหาอีกบ่มื้อนี้
เรียนไปตัดอ้อยติลูก
ไป
มื้ออื่นไปตัดอ้อย
โอ
แล้วก็ไป้อีกอีก
ไปตัดอ้อยโอ
พิษบ่พิษ
บ่ได้มา
้โดยโดยโดย
นูนูปะปะ
<sighs> มันเบิดเบิดแมงซ้อนแล้วน้องหลาสิไปหาหยังบัดนี้มาซื้อขายบัดนี้
เอาไปขายน้ำกินน้ำ
เอาไปขายนำกินนำ
อืม
อืมตอบบ่ตรงคำถาม <laughs> อ่ะกินแม้แต่ขนมนะ คือเว้าเป็นแท้ ฮะ น้องหลาชื่อหยังน้องหลานะ
แพตตี้ติลูก
ชื่อแพตตี
น้องหลาชื่อแพตตี้โอ้อายุจักปีแล้วน้องหลานะ
้
หาปีติลูก
หาอี
อืม แต่ละมื้อละมื้อน้องหลาเฮ็ดหยังใส่พ่อใส่แม่นะ
ล้างถ้วยติลูก
ดังถ้วย
ซอยเอื้อย
ใส่เอื้อย
แม่นบ่
เอื้อยหนึ่งเก้า
งั้นหนึ่งเก่า
มื้อนี้กินข้าวกับหยังกันมื้อนี้นะ
กินกับ
ยังลูก
กับหยังว่า
พ่อที่อีหลาไปโบสถ์อีหลากินข้าวกับหยัง
กับหยัง อ่ากับหยังกินกับหยังอ่ะ
กินข้าวกับชิ้น
ชิ้นเอาชิ้นมาแต่ไส
อยู่โบสถ์สนุก
อยู่โบสถ์โอ้เพิ่นร่วมโบสถ์เนาะวันอาทิตย์มื้อนี้
อยู่โบสถ์
อ่าแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้คนหลายบ่ไปโบสถ์นะ
หลาย
หลาย แมงนี่ก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ หาเบิดมื้อบ่นี่อ้าย
เที่ยงหนึ่ง
ห่วยห่วย
อ๋อ
น่ะไปแต่เช้า หาก็มาบางอย่าง
ห่วยห่วยมัน
ไปขายได้เท่าไหร่เนาะส่ำนี้นะ
ประมาณสิบสามพันนี่แหละ
สิบสามพันบ่นี่
อืม
อืม โดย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 
มาเร็ว มาเร็ว
เบิ่งล่ะมื้ออื่นไปเข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้ มื้ออื่นน่ะ
บ่ได้เข้าไป
เอ้าคือบ่เข้าโรงเรียน
อืมบ่เข้า
เป็นหยัง เจ้าบ่ย้านปึกบ่
อืม
อู้ย
บอกบอกอาติลูก
จักเพิ่นสิปึก
ข้าเจ้าบ่ให้เข้าโรงเรียนบอกติลูก
เขา ให้เจ้าบ่ให้เข้าโรงเรียน
อ๋อเพิ่นยังปิดโรงเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
โควิด
อ๋อยังบ่ทันเปิดบ่โรงเรียนน่ะ
ไปไปเรียนน้ำแก่ปะ
อ๋อ
อ่ะมองกล้องย่อยนี่นะ
โดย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 
อ่ะมองกล้องย่อย
อันเอื้อยชื่อหยังนะเราลืมน่ะ
ซื้อพูด
ชื่อเอื้อยพุธเนาะ
อ่ะมองกล้องย่อยนี่นะ
อ๋อ โดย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 
อ่ะแพงแพงเอ้ยแพงจนนี่เขาอุ้มบ่ได้เลย
อื้อให้บ่
บอกค่ะ
แป๊บเดียวเด้อขอสัมภาษณ์
อยู่น้ำเอื้อยเพิ่นหาแนวนั้นเลย <laughs> เอื้อยมือนัก
อื ม อันนี้ก็เอื้อยบ่
บ่
อ๋อเพิ่นมาเล่นนำซื่อเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
ผู้นี้แม่นเอื้อยลูกของป้า
อืม เบิดจากไปหาแมงซ้อนน่ะสิไปหาหยังสิเอื้อยบัดนี้
ตัดอ้อยติลูก
ตัดอ้อย
อืม
เอ้ยอีปอไปบ่ชวนค่ะเจ
โดยโดยโดย ไปตัดอ้อย
แม่น
ไปแล้วบ่ปีนี้
โอ้ยเอื้อยยังบ่ได้ไปเอื้อย
ยังบ่ได้ออกไปจักเทื่อบ่
<laughs> บ่ค่าลูกน้อยเอื้อยเลยบ่ได้ไป
อ๋อมีแต่ผัวบ่มาหาสู่มากิน
แม่และมีแต่เพิ่นหั้นแหละ
อ๋อ โดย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 
เฮาบีบขี้แตก
บ่เฮ็ด สาวสิขาย
เจ้าสิผายบ่นี่
ขายแล้วกิน
อืมอันนี้เด็กน้อยมาเล่นนำซื่อๆบ่
แม่นแหละ
อ๋อ
เห็นตัวนั้นค่อย
โดยโดย อันมีลูกจักคนเนาะเจ้าน่ะเราลืมเลย
เอื้อยมีลูกอยู่สามคน
สามคน
แม่น
ผู้ใหญ่ จักปีนะผู้ใหญ่นะ
ผู้ใหญ่ก็สิบปีหักน้องไปไสก่อน
น้องเพื่อนน้อง
ผู้ผู้ชายบ่คือผู้หญิงเพิ่นนั่นน่ะ
ผู้หญิงส่ำกันกับอีนาง
โอ้
สิบปี
โดยโดยโดย ว่าผู้นี้น่ะเว้าเป็นเป็นเนาะ
อันนี้ผู้ที่สองอันนี้โอ้ยบ่เว้า
พ่อเอาบางน้ำไปหาอีแม่เด้
เออ
บ
อันนี้เว้า
เอาบางน้ำไป
่
เป็น
หาอีแม่เด้ เอามาไปดินหน่อยอีแม่
ใส่ข้าวต้มจ้ะลูก
หึ ข้าวต้มหยังอะน่ะ
คือบ่เอาข้าวต้มลงมาให้อาว
ข้าวต้มหยังอะน่ะเอ้ยอย่าหรอก บ่เอาบ่กิน เกาหัว
เขาเจ้าเฮ็ดบุญ
<laughs> โอ
มื้อนี้แม่นแหละแหละ
้ เพิ่นมีบุญมี
ผู้เพิ่นกิน
อืม
พวกเขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็ได้กินสิ
มื้อนี้ โอ
เอื้อยบ่มีเงินก็อยู่ละล่ะ
้ โดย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 
กิน
อันนี้บ่เอ่ยเพิ่นน่ะ
กูแน่
เอ่ออ๋อมื้อนั้นเนาะที่นั่งอยู่นำกันน่ะเราลืม
แม่นแหละ
เราก็ลืมมะขามสุกกับมะขามหวานเอ้ยมะขามหวานกับมะขามส้ม
ความสุข
อืม
นั่งดีๆ
บ่ส้มบ่กินนะ
เออ
โรงเรียนเปิดน้องหลานสิเข้าอยู่บ่โรงเรียนน่ะ
เข้าติลูก
เข้า
อีหลี บ่ให้ตั๋วกันเดะ
น้อยบ่แอะเลย
เออ
เข้าโรงเรียน
เออเด้อ
แต่ละมือบัดบ่เข้า
นะ เบิดแล้วบ่ข้าวอ้าบ่าวมาให้มื้อนั้นน่ะ
ยังอยู่น้อยนึง
นั่ง นั่งหนึ่ง
เออกินหลายแท้เฮ้ย <laughs> ประหยัดกินดีกว่า มื้อนี้เราซื้อข้าวมาให้เอื้อย
โดยขอบใจดีใจ
ดีใจอยู่บ่ อืมเคยได้อยู่บ่แบบนี้นะ
บ่หาก็เห็นพวกน้องมาซอยนี่แหละได้นี่
อื ม โดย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 
ถูก
ดีใจได้เข้ากะ
อืมบัดปีนี้น่ะ
ลูกดีใจบ่ลูก
ปีนี้น่ะอันอ้ายเลาน่ะไปตัดอ้อยน่ะไปไปแล้วบ่ปีนี้
ไปแล้ว
คือ
อืม
ไปเมื่อวานนี่ไปได้เท่าใดปุ๊กเกี่ยวกับพ่อหัน
สิสุก
ได้เท่าไหร่
ได้หกสิบ
หกสิบพันบ่ลูก
หกสิบหกพัน
โอ้
สำหรับเพิ่นหันได้หกสิบหกพ่อหันได้ร้อยหนึ่ง
เออ แล้วได้เป็นเงินเท่าไหร่บัดนี้สองคนน่ะ
สองคนได้หกสิบหกพันบ่ปุ๊กหกสิบหกเนาะหกสิบห้าบ่
อืม
ได้ร้อยหกสิบมัดได้
โดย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 
อื่นไปอีกนะฮะ
หกสิบ พัน
ค่ำจนค่ำบ่ไปนะ
จนค่ำมาแล้วเนาะเอ้ยจนห้าโมงมาแล้ว
อ้อย มื้ออื่นไปอ้อยไม่
เพิ่น
จังมา
แทบเนาะ
มารับเอาบ่
บ่ย่างเอง
อ๋อๆไปไกลบ่บัดนี้
ย่างไปเอง ไกลแล้วพุนอกบ้านพุ
บ่เนาะ
อ๋อ
นี่แค่บ้านนี่เนาะ
ประมาณสามสามลักนี่แหละย่างกะคันว่าไปอีกมื้ออื่นก็ตัดแคมบ้านนี้
ละ อ่ะเอื้อยบ่อยาก
โอ
ถืออ่ะสุ
้โดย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 
ถืออ่ะ
อืมบอกกิน
สมบ่
มันส้มก็จะกินกว่าเฮ้ย
เอื้อยเอาไว้เด้อเธอ
อืม
จักให้กว่า
เด้อ
อ้าวคือเห็น
คือลึกไปซั่นน่ะ
คือเฮ็ดใส่เอื้อยลูก
ถูกเอื้อยเด้อ
อย่าถิ่มเลยไร
อาบน้ำอยู่บ่มื้อนี้นะ
ยังติลูก
ยัง
สิอาบบ่มื้อนี้
อาบ
อาบ
บ่เอาติเอาเอ้ยหายามาให้แหน่สั่นใส่ตุ่มสั่น
เป็น เป็นหยังเป็นตุ่มบ่นี่
เพิ่นแพ้อากาศเด้เด้เป็นตุ่ม
อื
คันฮ้อนยามนี้ยามลมยามนี้แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ
ม อื
อย่าเกาหน่อยจนมันเปื่อยคือแข็งเอื้อย
ม
เออมึงอะไม่แต่ขี้ตอมึงอะเป็นอีขี้ตอดนะ
แม่นบ่ได้อาบน้ำบ่จักบ่ เอ้าคือเว้าบ่ม่วนแท้
นั่น คือเว้าแบบนั้นลูก
อ้าวไผสิเว้าจั่งซั้นหมอนี่
แม่มาคนจบโอ้
<laughs> เออ
โอ้โอ้
อ่ามื้อนี้เราซื้อข้าวซื้อหยังซื้อข้าวซื้อหยังมาให้ก็เอ่อมีแต่ข้าวเนาะเพิ่นบอกให้เราซื้อข้าวมาให้
โดย
แล้วก็ขนมมาต้อนน้องหล้าเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ
โดย
บัดนี้เราอะสิให้เอื้อยน่ะกับน้องหล้าขอบุญขอบคุณเพิ่นนะแม่เอื้อยที่เพิ่นอยู่ทางประเทศไทยพู้นน่ะหนองบัวลำภูเนาะ
โดย โอ้
อ่าให้เราน่ะอยากให้เอื้อยน่ะขอบมกขอบใจ
เข้า
อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนะเอื้อยเว้าใส่นี่แหละเนาะอะ
นั่น
โดย
อะ
เข้า
อันขอมกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดยโดยโดย
มื้อนี้ก็มื้อบุญคริสต์มาสมื้อนี้นะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
คริสต์มาส
แล้วก็
คริสต์มาส
ขอให้พระเจ้าอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดยโดยโดย
ก็
<laughs> ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอะเนาะ
อยู่ดีมีแรง
ดีที่สุดแล้วโดยโดย
ให้เพิ่นหาเงินหาทองให้ได้กว่านี้อีก
โดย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 
ขอบใจหลายๆ
จ้าจ้าอันน้องหล้ามานี่ดูมานี่ล่ะว่าใส่เว้านี่ อ่ะเว้าดูเว้าเว้าคือแม่เว้าน่ะ
ว่ามึงดูลูก
เว้าดูหน่อยมือขึ้น
ก็ไปจะอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงว่าซั่น
ก็หัว
ให้จะให้ให้ใจแห้ง
เว้าดีๆงามๆเว้าแจ้งๆลูก
โดยเว้าดีๆงามๆดู เว้าแจ้งๆเว้ย
อืมว่ามึงดูขอให้พระเจ้าอวยพรว่าซั่น
ให้ใจคอน
อืมให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ให้เห็นแห้ง
พร้อมถึงอ้าวผู้มาซอยนี่แล้วว่าซั่นว่ามึงดูลูก
เออโดยโดยโดย
ว่าไว้ว่าไว้แฮง พร้อมถึงอ้าวผู้มาซอยนี่แล้วว่าซั่น
ทางไอ้แพตตี้เลยเนาะไอ้แพตตี้ว่าเป็นเนาะ
พ่อเพิ่งเอามาได้แล้ว
เออ
อืมให้เพิ่นเดินทางด้วยความปลอดภัยซั่น
บัดเว้าในอื่นเด้อเป็นเด้ อ่าโอเคโอเคเออเป็นหยัง
อายืน
ขอบมก
ล่ะน้อง
ที่ไหน
ขอบใจหลายๆซั่น
น้องหลาเว้าบ่ค่อยเป็นเนาะโอเคบ่เป็นหยังนะ
โอ้ยอาดึง
อ่าจั่งใดเอื้อยบัดนี้มื้อนี้เราสิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อจั่งใดก็อ่าจ้าจ้าจ้า
โดยขอบมกขอบใจหลายๆ
อ่าน้องหลาสบายดีเด้อกับเอื้อยเด้อ
สบาย
สบายดีก่อนโดยโดยเอื้อยสบายดีนำเด้อโดยโดย
สบายด
โดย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 
ี ขอบใจหลายๆ
จ้าจ้าจ้า ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นตอนนี้ก็นี่พี่น้องเพิ่นซ่านเราก็ เราก็ยังบ่ได้รับความช่วยเหลืออ่าหลังหลังกะสีเนาะ ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากช่วยเหลือเราเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกลงมาอยู่เด้อพี่น้องตามที่เราบอกเนาะก็ฮู้ว่าพี่น้องเราบอกกันเนาะถ้าว่าอยากช่วยเหลือเราเพิ่มเติมจั่งใดก็ติดต่อสอบถามหมอยอเข้ามาได้คือเก่าทั้งเฟซทั้ง ไลน์ เนาะ แล้วก็ บ่มีหลังกะสีมุงเนาะพี่น้องฝนตกมาเมื่อคืนนี่พี่น้องใหม่ๆหมาดๆเลยเนาะที่อันหัวใส่เราน่ะเนาะพี่น้องอ้าวโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้คันอยากช่วยเหลือเราเพิ่มเติมจั่งใดก็ติดต่อสอบถามหมอยอเข้ามาได้คือเก่าทั้งเฟซทั้ง ไลน์ เนาะ อ่าสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะหมอยอก็เลยได้มอบข้าวให้เราเป็นสองสอบแล้วก็ต้มขนมมาให้น้องหลานนิดหน่อยๆเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมอ่ากดไลค์กดแชร์ให้หมอยอคือเก่าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอยอทำคลิปคลิปต่อไปเนาะสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะหมอยอก็ได้มอบเครื่องมอบของมอบข้าวให้เอื้อยพุดเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็หาอันแมง ซ้อนแมงหยังเนาะพี่น้องมา พอได้ขายอันซื้ออยู่ซื้อกินนะพ่อแม่พี่น้องก็ได้ลำสิบลำสามพันเนาะตอนนี้เคลื่อนซ่านเราก็ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากซ่อมแซมเพื่อนเนี่ยเราก็ติดต่อสอบถามมาเนาะคำว่าอะไรคือเก่าเนาะทั้งเฟซทั้งไลน์เนาะพอเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเนาะพี่น้องซึ่งซึ่งซึ่งโมเมนต์หน้าฝนก็ตกลงมาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้มายาก็สิต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทั้งหนองบัวลำพูเนาะที่เพิ่นอยู่ทางต่างเอ้ยทางประเทศไทยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคพี่น้องบ่ยากก็สิขอบคุญขอบคุณเพิ่นขออวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเด้อคิดจังใดก็สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อสาธุ แล้วก็เจ้าก็ให้มายามาเท่าใดกลับไปหาเจ้าสิบเท่าพันเท่าร้อยเท่าเนาะสำหรับคลิปนี้มายาก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของมายาเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่เป็นกำลังใจให้มายาตลอดตลอดมาเนาะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณที่บ่ปะบ่ถิ่มอ่าผู้ที่เป็นทุกข์ผู้จนผู้ขาดแคลนเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้มายาก็สิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกูสุทุกคนเจอกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี